สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการทำแบบทดสอบลงในระบบส่วนกลางนะคะ อันดับแรกเลยเมื่อคุณครูนะคะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้แล้วนะคะ ให้คุณครูสามารถตรวจสอบตารางสอบปลายภาคเรียนได้ที่ลิงก์นี้เลยนะคะ จากนั้นคุณครูนะคะเลือกเข้าทำแบบทดสอบตามระดับชั้นของตนเองนะคะ อย่างเช่นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามานี้แล้วนะคะ ให้คุณครูตรวจสอบตารางสอบนะคะของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ว่ารายวิชาของตนเองนั้นนะคะ สอบวันที่เท่าไหร่เวลาใดนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลือกวันที่ต้องการเข้าทำแบบทดสอบค่ะ กดไปเลือกที่วันจันทร์นะคะ ตัวอย่างเช่น วันจันทร์นะคะก็จะปรากฏรายวิชาที่มีการสอบในวันจันทร์นะคะ ให้คุณครูนะคะคลิกทำข้อสอบได้เลยในรายวิชาของตนเองนะคะ จากนั้นเมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะคะ คุณครูสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าชื่อวิชาของตนเองนั้นถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะคะ รหัสวิชาถูกต้องไหมระดับชั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ จากนั้นในส่วนของคำชี้แจงนะคะ รบกวนคุณครูทุกท่านนะคะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ตั้งแต่จำนวนข้อสอบ เวลาที่ใช้คะแนนนะคะ แล้วก็เวลาในการทำแบบทดสอบนะคะ กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ ตามตารางที่ได้แจ้งให้ทราบนะคะ จากนั้นในส่วนนี้นะคะ ให้คุณครูเลื่อนลงมาในส่วนของลงมือทำแบบทดสอบนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ตรวจสอบข้อมูลเช่นเดิมค่ะคำชี้แจงนะคะ แก้ไขให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูสามารถนะคะที่จะ เพิ่มคำถามในส่วนนี้เลยก็ได้นะคะ หรือหากคุณครูท่านใดนะคะ ที่ได้ทำตัวข้อสอบไว้ใน Google Form ของตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะนำเข้าคำถามได้นะคะ วิธีการนำเข้าคำถามนะคะ ก็คือกดที่นำเข้าคำถามตรงส่วนนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกตัว Google Form ที่ตนเองได้จัดทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวคำถามก็จะปรากฏขึ้นที่บริเวณด้านขวามือนะคะ สามารถที่จะเลือกข้อคำถามเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ ข้อคำถามนะคะให้ระวังนะคะว่าอาจจะไปปรากฏที่ส่วนอื่นก็ได้นะคะ ในส่วนนี้เราก็สามารถลบออกไปก่อนได้นะคะ แล้วก็มาเลือกส่วนที่ถูกต้องนะคะในการนำเข้าคำถามนะคะ เราจะนำแบบทดสอบของตนเองนะคะ มาไว้ในส่วนที่ลงมือทำแบบทดสอบในส่วนนี้นะคะ ค่ะ เมื่อข้อคำถามเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูสามารถเฉลยคำตอบได้เลยนะคะทำเป็นแบบทดสอบได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ระวังนะคะในการที่จะเฉลยให้นักเรียนนะคะ เราจะไม่เฉลยคำตอบนะคะ รวมถึงคะแนนให้กับนักเรียนได้เห็นนะคะ ก็จะปิดในส่วนนี้ทั้งหมดนะคะค่ะ แล้วก็คุณครูสามารถที่จะสลับคำถามคำตอบก็ได้ตามที่คุณครูต้องการนะคะ ในส่วนนี้ก็สามารถสลับตัวเลือกก็ได้นะคะ ตามที่คุณครูต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณครูเช็คบริเวณส่วนนี้ค่ะว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไว้ใน Drive เรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ก็ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะคะ เมื่อทำข้อสอบเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็สามารถปิดลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ สามารถแจ้งกับหัวหน้ากลุ่มสาระนะคะ หัวหน้ากลุ่มสาระสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบข้อสอบได้นะคะ บริเวณส่วนนี้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ หัวหน้ากลุ่มสาระนะคะ รบกวนเลือกระดับชั้นนะคะ แล้วก็กลุ่มสาระวิชาที่ต้องการตรวจสอบนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมีข้อคำถามนะคะ ก็ตรวจสอบแบบทดสอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รบกวนลงชื่อมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดส่งได้เลยเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าได้ตรวจสอบแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วในรายวิชานั้นนะคะ ค่ะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ